แหนแดงฤดูหนาวจะมีสภาพเป็นเช่นไร เดี๋ยวเรามาชมกันใกล้ๆนะคะ ฤดูหนาวก็เวียนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราพามาชมแหนแดงที่ดอกเขาเล็กลง แล้วก็มีการหักลง เพราะอะไรเดี๋ยวเรามาชมกันใกล้ๆนะคะ ให้สังเกตว่าพอฤดูหนาวมาเยือน น้ำเขาก็จะแห้งลง จะสังเกตว่าจะมีแหนแดงติดอยู่ที่ขอบกะละมัง ตรงนี้ล่ะค่ะที่จะทำให้เขาแห้งตาย เนื่องจากว่าเขาไม่ได้รับน้ำนะคะ เรามาจัดการแหนแดงกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกะละมังแหนแดงที่พอน้ำเขาแห้งนะคะ เขาก็จะมีการ ติดอยู่ขอบกะละมังแบบนี้ค่ะ ถ้าขอบกะละมังแบบนี้คือเขาไม่ได้รับน้ำแล้วนะคะ เขาจะเกิดเป็นสี แดงแบบนี้นะคะ ถ้าแบบนี้วิธีการที่เราจะช่วยให้แหนแดงของเรา โดนน้ำเราจะทำยังไง ให้ดูจากสภาพแล้วเขาจะแน่น แน่นมากเลยนะคะ ตัวนี้แหนแดงของเราอายุของเขาเกิน สิบสี่ วันแล้ว พร้อมที่จะนำไปใช้งานได้เลยค่ะ อ้าวเรามาจัดการแหนแดงกันนะคะ เดี๋ยวจะพาไปสำรวจแหนแดงฤดูหนาวว่าทำไมเขาดอกของเขาเล็กลงนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมด้านล่างของแหนแดงเลยค่ะ ให้สังเกตว่าด้านบนของเขาจะยังเป็นดอกแบบนี้อยู่ มีหลายคนที่เขาสงสัยว่าทำไมแดะ ทำไมดอกแหนแดงเล็กเหลือเท่าเม็ดข้าวสาร ช่วงระยะของการขนส่งนะคะ แหนแดงเขาจะมีการหักตัว ยิ่งเขาแก่ตัวมากขึ้นเท่าไหร่ จากที่อายุ สิบสี่ วัน เขาก็ยังจะมีการอ่อนตัวอยู่เนาะ ถ้าอายุเขาเลย ยี่สิบเอ็ด วันไปแล้ว เขาจะมีการ หักตัวได้ง่ายกว่าแหนแดงอายุ สิบสี่ วันนะคะ ตัวนี้จะพาไปชม จะพาไปชมด้านล่างของแหนแดง พาชมใกล้ๆนะคะ ดอกแหนแดงใบแหนแดงที่อยู่ด้านล่างของเขาจะมีการ แก่ตัว แล้วเขาก็จะมีการค่อยๆย่อยสลายไปทีละใบสองใบนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูด้านใน ตรงนี้คือแหนแดงที่มีการขึ้นชั้นขึ้นมา เขาจะเกิดเป็นสี เขียวรากอ่อนๆจะเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ คือ รากของเขาไม่ได้โดนน้ำ แต่เขาก็ยังรากของเขาเป็นสีเขียวๆอยู่ แต่ถ้ารากของเขาสีดำๆแบบนี้ก็คือของเขาเป็นรากเก่าที่อยู่ในน้ำนะคะ ถ้าแบบนี้เขาจะไม่ตาย แต่พอเขา อายุเขาแก่ตัวขึ้น เขาจะเป็น เม็ดเล็กๆ เท่าเม็ดข้าวสารแบบนี้ค่ะ ที่หลายคนสงสัยว่าทำไม ดอกแหนแดงถึงเล็กจังเลย ซึ่งเขาก็มีการหักตัวของเขาขึ้นมานะคะ เขาจะหักตัวแค่นี้ แต่ถ้าเรานำเข้าไปลงในน้ำ ดอกแค่นี้เขาก็จะขยายตัวของเขาได้เหมือนเดิม ให้ลงไปในน้ำ ไปถึงในน้ำ แค่ว่าเขาคว่ำหน้าลง เขาก็จะสามารถที่จะขยายตัวของเขาได้เหมือนเดิม แม้จะดอกเล็กเท่าเม็ดข้าวสารนะคะ แต่ถ้าตัวไหนที่เขาอ่อนแอมาก เขาก็จะตายไป แต่ถ้าตัวไหนที่ถ้าแบบนี้สังเกตเห็นไหมคะว่ามันจะออกสีน้ำตาลแบบนี้ คือเป็นแหนใบแหนแดงที่เขาอายุเกิน สามสิบ วัน เขาก็จะค่อยๆแห้งแล้วก็ตายไป แบบนี้คือพร้อมที่จะย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยนะคะ แต่ทีนี้ว่าพอเราจับเขาขึ้นมาให้สังเกตว่าเขาก็จะเป็นชั้นๆ ชั้นๆแบบนี้ แล้วเขาก็จะดอกเล็กเท่านี้ เขาจะหักเล็กเหลือเท่านี้เลยค่ะ เหลือเท่านี้เลยนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ พอมีการขนส่ง เขาก็จะหักตัว หักตัวลงไป ขอแค่เพียงว่าให้เขาได้ลงในน้ำ แล้วก็คว่ำหน้าลงแบบนี้ ยังไงก็ไม่ตายนะคะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะไปขยายตัวของเขาเอง แต่ช่วงเจ็ดวันแรกเขาจะมีการเซตตัวเขาก่อนเนาะ พอเลยสักเจ็ดวันไปแล้ว เขาจะงอกรากอ่อนๆ สีเขียวๆแบบนี้ขึ้นมา จะทำให้เขาขยายตัวได้เหมือนเดิมนะคะ ต่อให้เขาดอกเล็กหรือว่าเขาหักตัว แต่เขาจะสามารถกลับคืน ฟื้นคืนชีพของเขาขึ้นมาได้ด้วยการขยายตัวของเขาเองนะคะ พอมีการแพ็คส่งไป จากที่เขาเป็นช่อแบบนี้ เขาก็จะหักตัว เขาก็จะหักตัว คือไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าถ้าแหนแดงในช่วงฤดูหนาว เขาจะมีการขึ้นชั้นขึ้นมาแบบนี้ พอมีการขนส่งเขาก็จะหักตัวเล็กเหลือเท่าเม็ดข้าวสาร แต่พอเราเอาเข้าไปลงในน้ำ เขาก็จะขยายตัวกลับคืนมาเหมือนเดิม พอได้สักสิบสี่วัน เขาก็จะขยายตัวเต็มกะละมังเหมือนเดิม วิธีที่เราจะมาดูกันว่าถ้าแหนแดงของเรามันติดขอบแบบนี้ คือเขาจะตายนะคะ เขาจะค่อยๆเหลืองแดงแบบนี้ขึ้นมา เพราะว่าเขาไม่ได้รับน้ำ ไม่ได้รับปุ๋ยนะคะ ถ้าเราเจาะรูแบบนี้ เราสามารถที่จะเติมปุ๋ยลงไปในช่องที่เราเจาะแบบนี้ได้เลย แต่ถ้าเราต้องการที่จะช่วยให้เขานำแหนแดงลงน้ำ ให้เราแบ่งแหนแดงออกบางส่วนเพื่อไปใช้งาน เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ เลี้ยงปลา เลี้ยงสัตว์ เลี้ยงหอย หอยเชอรี่ ให้เรานำแหนแดงออกไปบางส่วน นี่นะคะ ให้เราเอาออกไปบางส่วนเลย เขาจะดอกละเอียดแล้วก็เล็กนะคะ ถ้าช่วงฤดูหนาวเนี่ย เขาจะดอกละเอียดเล็กแบบนี้ พอเรานำแหนแดงออกไปบางส่วน เขาจะเหลือพื้นที่ว่าง ตรงนี้คือพื้นที่ที่ว่างแล้ว เราก็ไปนำแหนแดงที่อยู่ติดขอบกระมัง ลงในน้ำให้หมด เพื่อที่จะช่วยให้เขา ได้ รับน้ำได้รับปุ๋ยนะคะ จะทำให้แหนแดงของเราไม่ตาย อันนี้เป็นวิธีการจัดการแหนแดง ให้เขาได้รับน้ำนะคะ กดเขาลงค่ะ ให้กดเขาลง เวลาเราแบ่งไปใช้งาน เราแบ่งไปได้เป็นบางส่วน พอเราแบ่งออกบางส่วนปุ๊บ จะเหลือพื้นที่ พอเราเหลือพื้นที่ปุ๊บ ส่วนที่พื้นที่ว่างตรงนี้ แหนแดงเขาจะขยายตัวออกมาให้เราใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นการต่อยอดไปเรื่อยๆ แบบไม่มีที่สิ้นสุด เป็นเป็นการจัดการแหนแดงให้มีการต่อยอดนะคะ พอเราแบ่งส่วนออกไป เรากดเข้าลง ช่องที่ว่างแบบนี้เราเติมปุ๋ยเข้าลงไป เพื่อเป็นการให้เขาได้รับอาหารนะคะ พอเราเติมปุ๋ยลงไปแล้วเราก็กดแหนแดง เอาไว้แบบนี้ ถ้าแบบนี้คือเขาได้อยู่ในน้ำทั้งหมดแล้ว แบบนี้เขาจะไม่ตายนะคะ พอเขามีพื้นที่ว่าง เขาก็จะขยายตัวตรงพื้นที่ว่างตรงนี้ ได้อีก พออายุสัก อ่าเพิ่มอีกสักเจ็ดวัน เราก็มาแบ่งออกไปอีก พอแบ่งออกไปอีกปุ๊บ เราก็เติมปุ๋ยลงไปในช่องที่ว่าง พอเติมปุ๋ยลงไปในช่องที่ว่าง เราก็ใช้มือแตะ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 เพื่อให้เขาได้ขยายตัว ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เราจะได้แหนแดงแบบไม่ขาดตอนนะคะ อันนี้เป็นวิธีการจัดการแหนแดงในช่วง ฤดูหนาว ฤดูร้อนที่เขามีการแบบน้ำแห้ง น้ำเขาจะแห้งนะคะ เราก็ช่วยเขา จัดการแหนแดงให้เป็น ให้เขาได้มีการต่อยอดของเขาไปได้เรื่อยๆ แบบนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วค่ะ อ่าวันนี้เรามาสอนเทคนิคการจัดการแหนแดงช่วงน้ำแห้งนะ เป็นการช่วยให้เขาได้ เจอน้ำเจอ ปุ๋ยเขาก็จะไม่ตายนะคะ วิธีการก็คือ แบ่งแหนแดงออกไปบางส่วน แล้วเติมปุ๋ย เติมน้ำหมักชีวภาพ เติมน้ำปุ๋ยลงไปในช่องที่ว่าง พอเติมน้ำปุ๋ยเสร็จ ให้เราไปกดเอาแหนแดงที่อยู่ติดขอบกระมังลงมา เพื่อให้เขาได้รับน้ำ พอแหนแดงเราออกไปบางส่วน เขาก็จะเหลือพื้นที่ว่างตรงนั้นก็คือเป็นการให้เขาได้ขยายตัวขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง เป็นการต่อยอดแบบไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ช่อง YouTube อู่ข้าวอู่น้ำฟาร์มมิ่ง ช่อง YouTube Krumutchaa ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจกดให้กำลังใจครูมัจฉานะคะ ติดตามคลิปถัดไปครูมัจฉาจะมาให้ข้อมูลดีๆ วิธีการแล้วก็เทคนิคดีๆ ในการเพาะเลี้ยงขยายพันธุ์แหนแดงไมโครฟิลล่านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ